สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเพจช้างยิ้มแคมปิ้ง จะมาสอนวิธีกางเต็นท์ตัวใหม่นะครับของ Vidalido ชื่อรุ่น Teepee Auto Tent นะครับจะแตกต่างจาก Teepee รุ่นเก่านะครับอย่าง Teepee รุ่นเก่าเนี่ยจะมีเสาตรงกลางด้านในนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเต็นท์ auto ก็คือกางแบบ instant นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากางยังไง ครับตัว inner ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเขาจะมัดมาไว้แล้วก็แกะเชือกออกมาได้เลยแล้วก็ขั้นต่อไป เราก็คลี่เต็นท์มันออกมานะครับ ตัวขาเต็นท์เนี่ยก็จะมีอยู่4มุมนะครับ คราวนี้เราต้องหัน ทิศประตูไปทางที่เราต้องการนะครับประตูสังเกตได้คือเป็นซิปเปิดอยู่ในอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับตัว inner ด้านในนะครับตัวเสาเต็นท์เนี่ยจะมี3ท่อนนะครับก็จะมีท่อนล่างแล้วก็ตัวนี้ท่อนกลาง มีท่อนบนนะครับ ตอนเรากางขึ้นมา เราก็ดึง ด้านบนนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ต้องยืดส่วนที่เป็นท่อนบนสุดขึ้นมาก่อนนะครับ ยืดให้สุดทั้ง4เสาเลยนะครับ ครับ ต่อไปเราก็มายืด ท่อนล่างนะครับ ดึงให้สุดนะครับจะมีเสียงดังกึก เบาๆนะครับ นั่นคือมันล็อกแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ ครับเมื่อเรากางตัว inner ด้านในเสร็จแล้วนะครับยืดขาทั้ง4มุมออกแล้วจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับขั้นตอนต่อมา เราก็ลงสมอบกทั้ง4มุมให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้สมอบกเนี่ยคล้องกับเชือกด้านล่างนะครับ ก็ต่อลงไปเลย ครับเมื่อเรากาง inner เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการคลุม flysheet นะครับ เราก็เอา flysheet มาคลุมทับกับตัว inner ด้านบนได้เลยนะครับ ครับสังเกตนะครับ ส่วนที่จะเป็นประตูด้านหน้าที่จะมี terrace กางออกมาเนี่ย จะมีปีกยื่นออกมาแบบนี้นะครับตรงซิปนะครับก็ให้ เอาไว้ด้านหน้านะครับ หรือจะหมุนที่หลังก็ได้นะครับ ไม่ผิด ครับเมื่อเราคุม flysheet เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หันประตูให้มันถูกต้องนะครับสังเกต ประตูเนี่ยก็จะเป็นมันจะมีพับอยู่ด้านในตรงซิปนี้นะครับ ถ้าเราหันถูกแล้วเราก็ลง คลิปเนี่ยล็อกลงไปนะครับ ล็อกทั้ง4มุมนะครับ ครับต่อมาเราก็มาลงสมอบกด้านข้างนี้นะครับจะมีเชือกที่เขาผูกไว้อยู่แล้วนะครับเราก็เอาสมอบก ตอกลงไปเลยนะครับดึงให้ตึงหน่อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วยระบายอากาศจากด้านในออกมานะครับถ้าเรา ตอกให้มันชิดไปเนี่ยมันอาจจะร้อนได้นะครับด้านในแล้วก็ ตอกไปเลย นะครับ จะตอกมิดก็ได้นะครับหรือว่าจะเหลือไว้ แบบนี้ก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็ตอกเหมือนกันนะครับ ตอกลงไปเลยนะครับ อันนี้จะตอกมิดก็ได้นะครับหรือจะตอกแบบไม่มิดไปฝั่งนู้นก็ได้นะครับครับสำหรับด้านหลังเต็นท์นะครับจะเป็น แบบนี้นะครับ ก็สามารถเปิดเป็นประตูได้นะครับแต่จะเป็นประตูแบบแหวกนะครับแบบนี้ นี่นะครับเราสามารถเปิดออกได้นะครับ อันนี้ผมจะ ไม่เปิดมันนะครับแล้วก็ลงสมอบกไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางยืดนะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็ตอกไปเลยนะครับ นี่นะครับ ครับเมื่อเราคุม flysheet เสร็จเรียบร้อยนะครับลงสมอบกด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะ ก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นการกาง terrace ด้านหน้านะครับ เราต้องรูดซิปตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ รูดไปให้สุดเลยนะครับจะเป็นซิปทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เราก็รูดออกมาเลย ตัว flysheet เนี่ย จะกางทั้งสองแบบนะครับถ้าจะกางให้เป็นรูปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะกางให้เป็นแบบกว้างก่อนนะครับ เราก็ รูด ซิปอีกชั้นหนึ่งออกมานะครับ รูดทั้งสองฝั่งเลย ต่อมาเราก็มาค้ำเสา terrace นะครับเสา terrace เนี่ยจะเป็นเสาเหล็กนะครับเขาจะมีมาให้2ต้นนะครับ จะมีสลิงอยู่ ด้านในนะครับตรงนี้ ครับแล้วก็ ต่อได้เลยนะครับ เราก็เอาเสาเนี่ยมาเสียบกับตัว flysheet ได้เลยนะครับ flysheet จะเป็น ห่วงเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็คอแล้วตั้งไว้ ทีนี้เราก็เอาเชือกมา คอนะครับผมก็ใช้เงื่อน ตะกรุดเบ็ดนะครับ ก็ผูกกับหัวเสาไว้เลยก็ดึงให้ตึงนะครับ คราวนี้เราก็มา ลงสมอบกนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับเสียบเสาเข้าไปแล้วก็ ผูกเชือกลงสมอบกเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็มาล่นเชือกให้ตึงนะครับ จะได้ไม่หย่อนตรงกลางนะครับ จัดระเบียบเสาให้ดี ครับพอเราค้ำเสาเทเลส2เสาด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็มาผูกปีกด้านข้างมันนะครับก็ ใช้เชือกที่เขาให้มาในผูกร้อยกับ หูช้างนะครับ ผูกไปเลย แล้วก็ลงสมอบก ครับเมื่อเรากาง terrace ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ จริงๆแล้ว terrace ด้านหน้าเนี่ยมันก็กางได้อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ ปีกด้านข้างเนี่ยเราไม่ต้องรูดซิปออกมาก็ได้นะครับถ้าเราปิดไว้มันก็จะเป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ